สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant เช่นเคยครับ วันนี้จะมาพบกับเจ๊ไหมครับ สวัสดีครับเจ๊ไหมครับ
ค่ะดีค่ะ
วันนี้นะครับเป็นบุคคลที่มีเบื้องหลังของชีวิตเนี่ย
อ่า
น่าฟังน่าติดตามมากดีกว่านะครับ ก็มาคุยกับ เจ๊ไหมนะครับ เป็นคนที่มีเบื้องหลังยังไง เราจะมาคุยกันเลยนะครับ
จ้า
ชีวิตก่อนที่จะมีไม้ด่างที่ อลังการเยอะแยะแบบนี้เนี่ย
อ่า
เจ๊ไหมเป็นยังไงมายังไงครับผม
โอ้ยชีวิตชาวไร่ชาวสวนเนาะ รับจ้างกินรายวัน กว่าจะมารู้จักไม้ด่างนี่ก็ถือว่าเป็นวิถีที่พลิกชีวิตให้เราอะนะ ให้มารู้จักไม้ด่างตอนกระแสปี64เราก็หันมาทำตรงนี้เพราะว่า มันลำบากทำอาชีพอะไรก็ลำบากจนว่าวันหนึ่งเราอยากสบายอยากนั่งอยู่ในร่มก็คิดได้ว่า เราต้องทำต้นไม้ถึงจะได้นั่งอยู่กับที่ ก็เริ่มจากทุน 3,000 บาทเนาะ ก็ไปซื้อไม้ถูกๆมาวางให้มันเป็นเหมือนร้านค้า แล้วก็พออยู่ดีๆกระแสมันมาช้างขาวอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็หันมา ซื้อมาขายไปก็เลยได้เป็นจังหวะว่า ช่วงนั้นพอมีเงินหน่อยเนาะเราก็มาลงทุน
เป็นการลงทุน
ใช่ซื้อไม้ด่างเข้าที่แรกอะไม่รู้เรื่องอะไรคือไม้ด่างเราเริ่มที่ 3,000
คือมาก่อน เริ่มต้นด้วย 3,000
ใช่ จนมาวันหนึ่งเราก็
กลาย
ขายได้มีเงินเป็นก้อนเราก็เลยมาซื้อพวกไม้ด่างไม้กระแส ก็เลยมีต่อยอดจนทุกวันเนี้ย จากคนไม่มีอะไรอะ
คนไม่มีอะไรนะครับจากเริ่มจาก
นะ ใช่
3,000 แล้วก็มามีไม้ด่าง
ใช่ใช่
นี่ในบูธมีเพียงเท่านี้นะครับ มีนิดเดียว
มีสวนอีกค่ะมีสวน
ที่สวนอยู่ที่ไหนครับเจ๊ไหมครับ
อยู่คลองห้าค่ะคลองห้าปทุมธานี
อยู่คลอง 5
คลองห้าคลองหลวงนะคะใช่
ครับ
ว่ามีไม้หลากหลายเพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้มาทำตรงนี้แล้วก็รักไม้ไง ซื้อเข้าขายได้ซื้อเข้าขายได้ซื้ออย่างเงี้ยเลยดูเยอะ มีหลากหลาย
ร้านนี่มีพื้นที่เยอะไหมครับ
โอ้ร้านเราก็เยอะนะเช่าเขาไว้30ไร่ เออแต่เราทำไม้ด่างไม่เกิน2 งานหรอกด้านหน้า แต่ว่าปลูกกล้วยไว้เป็นพันๆต้นโอ้ยอยู่ตั้งแต่สมัยไหนแล้วตั้งแต่แม่เขาจนสมัยลูกเขาอยู่มานานแล้ว
อ๋อค่าเช่าก็ไม่แพงอ่ะ
ใช่ ไม่แพง
ก็ถือโอกาส ปลูกกล้วยเป็นกล้วยพวกอะไรกล้วยน้ำว้าอย่างนี้เหรอครับ
ปลูกกล้วย อ้าวกล้วยน้ำว้าก็มีหลายพันต้นส่วนกล้วยด่างป้าก็มีทุกชนิด ไม่มีแต่ ไอเทพพนมด่าง โอ้ใครเอ่ยสวยจังเลย
ออกแล้วเหรอครับ
<laughs> เอามา
ออกหรือยังครับ
เอามาอวดเราอีกแล้วน้ำลายไหล สวยมากโอ้สาธุเฮงเฮงรวยรวยโอ้ยชอบจังเลยอ่ะ
เขาบอกว่า คนไหนที่มีแบบมีเซนส์มีอะไรมีบุญแล้วกันถ้าได้ถือจันทร์สำริดเนี่ย
สวยสวยสวย ใช่สำเร็จผลคิดอะไรได้ดั่งใจปรารถนา
มักจะมีสำเร็จผลจริงครับ
ดูหน่อเต็มเลย
โอ้ยไม่ต้องมาอวดเลยฉันอยากได้
เขามีต้นเล็กอยู่
<laughs> เอา
9ต้นอยู่
เอาไว้ให้สอง
อ่ะฮะ
ชอบ ป้าชอบ
นี่ต้องถามคนคนนี้ว่า
อ่า ชีวิตมันลำบากมาก
เออ ใช่แต่วันหนึ่งเนี่ยการที่เราเดินมาหาคนที่เขาคิดบวกมันจะได้พลังบวกกลับไป
อืม อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เรามาแบบนี้ใช่ไหมป้าไหม
อ่า
บางทีในสิ่งมันก็จะสามารถต่อยอดใช่ไหมคะช่วยกันได้
ค่ะ ช่วยกันได้
แล้วคนในนี้ก็มี
ยิ่งได้เจอคุณตุ๊กนะแนะนำดีมากทำให้เรามีกำลังใจสู้อีก
ค่ะก็คือถ้าเราลบแล้วก็เดินไปหาคนที่เขาลบ
ใช่
มันก็ยิ่งจะทำให้เราลบ
เออ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา เดินเข้าไปหาคนที่เขามีพลังบวกมันจะเป็นการเติมไฟ
อืม
ดังนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาอย่าเดินเข้าไปหาคนที่มีปัญหา เมื่อได้มาเจอกันนะคะมันก็จะมีการแนะนำมีการช่วยเหลือ
ชมก่อนพี่ ถามได้จ้ะ
มันเหมือนเป็นพลังบุญ
อืมใช่เรามาเจอ
พลังบุญพลังบวกโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ
ใช่
มันเหมือนเป็นครอบครัวหนึ่ง
ทำให้เรามีกำลังใจใช่
การแข่งขันไม่มีเลย
อ่า
มีแต่ อย่างสมถามว่า
มีแต่ส่งเสริมกันให้ช่วย
ใช่ค่ะไม่มีการแข่งขันเกิดขึ้น
ช่วยกันทำยังไงเราจะอยู่รอดในปีเนี้ย
ถูกต้องค่ะ
ทำยังไงเราจะได้ต้นไม้มาขายเยอะแยะอะไรเงี้ย
ไม่มีการกัก
ใช่
ว่าไปเอามาจากไหนเอามายังไงมีแต่แบบแชร์กันไปเอา
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนนะถ้าเจอปัญหาแบบนี้ก็ต้องสู้
เนี่ยค่ะ
สู้แล้วหันไปหาคนที่
ก็หมายต้องพูดสิว่าเห็นอย่างนี้มี
เอ อ
ซื้อบ้านได้ราคา2 ล้านนะจ๊ะ
โอ้ <laughs> ใช่เลย
บอกว่า ซื้อบ้านด้วย
ใช่เราก็มีบ้านอยู่
ราคา 2 ล้าน
ใช่
อันนี้จริงหรือเปล่าครับ
จริ
โอ้น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับ
ง อืมใช่ค่ะ
มีไม้สวยไม่พอ มีบ้าน อยู่แล้ว
มีรถก็ปิดไปแล
รถ้ก็ปิดไปแล้ว
วใช่
แถมวันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์เพื่อ
เพื่อ
เพิ่มเติมพลังบวกให้กับใครที่
ใช่ใช่ ที่กำลังท้ออยู่ใช
กำลังท้อเรื่องต้นไม้หรือว่ายังมองหาสิ่งที่กำลังทำอยู่
่ อืม ใช่
นะครับนี่ก็เป็นแนวทางการดำเนินชีวิต
อ่า เพื่อนเพื่อนทุกคนก็คงจะเจอปัญหาว่าทำไมสมัยก่อนไม้มันแพงต้นละแสนสองแสนแล้วมาสมัยเนี้ยต้นละพันสองพัน
ครับ ครับ
ก็คือเราก็ต้องสู้เนาะยิ่งตกเราก็ยิ่งต้องทำจำนวนเพื่อที่เราจะได้ขายได้
ครับ
เราก็ขายถูกแบ่งปันให้คนที่เขาไม่ได้ซื้อสมัยนั้นเนาะเขาก็ได้ซื้อสมัยนี้
ครับ ครับ
สมัยที่มันเก็บได้และถูก
ครับ
ใช่ ทุกคนก็ต้องมีไม้สวยๆเนาะ มันเป็นอาชีพที่ว่า ไม่เหนื่อยมาก
อื
โดยเฉพาะคนแก่อย่างเราเนี่ย
ม
มันเป็นงานที่แบบว่ามีความสุขและทำเงินได้ บางคนก็บอกเฮ้ยบ้าหรือเปล่ามึงซื้อไม้ด่างต้นละแสนสองแสน เขาไม่รู้หรอกเราซื้อต้นหนึ่งเราขยายได้ตั้งหลายต้น
อืม
ใช่
อืม
อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนาะสู้ สู้แล้วก็หันมาดูอาชีพอะไรนะที่จะทำเงินให้เราได้ อยากให้ทุกคนคิดใหม่เนาะบางคนเจอปัญหาชีวิตไม่รู้จะหันไปหาอาชีพอะไร ไม้เนี่ยถ้าเราทำราคาถูกๆไปขายตามนัด ขายตามบูธอะไรอย่างเงี้ยก็ไปได้ ถ้าเราไม่คิดมากเนาะมาครั้งหนึ่งก็ได้ 4-5 หมื่นก็อยู่ได้แล้ว
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ อย่างป้าเนี่ยวันนี้ก็ได้แล้วได้เป็นหมื่นแล้ว
ได้เป็นหมื่นแล้วมี่ขายอะไรไปบ้างวันนี้
ใช อ้าววันนี้ป้าก็ขายจันสำริดไป 4,000ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ขายตัวนี้ไป 3,000 แล้วก็ขายฟิโลหูช้างไป 4,000 โอ้ได้เกือบ 20,000 แล้วมั้ง
อ๋อนะครับไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยป้ามีอยู่ 5-6 ต้นนะที่บ้าน อันนี้คือบุษราคำเนาะ
อืม
ถ้าใครยังไม่มีนะอยากได้ไปเลี้ยงก็ไปเอาได้นะคะที่สวนหรือจะเอาต้นนี้ก็ได้เนาะ
ส่งไหม
ส่งค่ะส่ง
มีส่งด้วย
ใช่ ป้าก็มีไม้แบบว่า ยังไม่มีไม้แบบแร่ๆอย่างเขาราคาหลักล้านหลักอะไรเนาะแต่ก็หลักพันป้าก็พอมี
แล้วมีเยอะด้วย
ใช่ไหมก็พอมีเยอะอยู่ใช
มีเยอะนะครั่บ
แบ่งปันกันได้ค่ะตอนเนี้ย
อืม แล้วถ้าเกิดใคร สนใจที่จะไปดูที่
สวนนะคะก็โทรไปได้ค่ะสวนอยู่
สวนเนี่ยสวนอยู่ที่ไหนนะครับ
ปทุม คลอง 5นะคะอยู่ อำเภอคลองหลวง ใช่ถ้าเอาจะไปก็โทรหาป้าก่อนเนาะ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรป้าก็ 094-687-1075 ค่ะนี่จันก็มีทุกจันนะเนาะ
อื
สะสมจัน
ม
ที่ต่อรองได้นะคะ 1,500ได้เลยสวยๆ
เขาเรียกต้นอะไรอะ
อ้าวประกายดาวค่ะใช่ค่ะ โอเคเนาะต้นละ
เท่าไหร่นะ
1,500ค่ะ
ต้นละ1,500ครับด่างสวยมาก
ใช่ ด่างสวยอยู่ค่ะด่างชมพู
อื
อันนี้ก็ได้ค่ะพี่เนี่ยนี่700
ม นี่700
ใช่ค่ะ
1,500ทุกต้นเหรอนี่
ใช่ค่ะเนี่ยมีอยู่4ต้นแล้วนอกนั้นขายไปหมดแล้วใช่และมีอัลโบถ้าใครจะเอาก็ลดได้ค่ะ
โอ้มีสี่ต้นนะครับ 1,500นะครับ เท่าไหร่ครับ
3,500ก็ขายแล้ว
3,500ก็ขายนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ เพราะป้ามีอียู่10ต้น
ม
ตอนนี้นะอัลโบมี10ต้น
ต้นละ3,500
ใช่ใช่
ครับ
ขายเลยจาก 4,000เหลือ
สามารถ
3,500แล้วในคลิปของน้องเนี่ย
โทรมาถามได้เลย
ใช่ค่ะใช่
ครับ
โทรมาถามได้เลย
โอเคนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็เพิ่ม
เรื่องดำเนินชีวิตไปยังไงเนาะ ใช่
แรงบวกให้กับใครหลายๆคนแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักถาม
ใช่
เจ๊ใหม่ได้นะครับไม่ธรรมดาจริงๆคนคนนี้นะครับ
ใช่หรือจะเอานางกวักก็ได้เนาะ กวั
นี่
กทองด่างก็มีนะคะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ไซส์นี้ก็4,000
ด่างขาวล่ะ
<laughs> ด่างขาวไม่มีเลยมีต้น ที่ด่างน้อยอยู่สวนค่ะไม่ได้เอามา
อ๋อ
ด่างขาว ด่างขาวจะแพงมากใช่
<laughs>
<laughs> หรือจะเอากวักนี่ไป
เดี๋ยวก็คงได้อ่ะเดี๋ยวคงได้
เนี่ยเอากวักนี่ไปเอา 1,500สวยๆเนี่ย
นี่ ปัก หินอ่อน
ใช่
ครับ 1,500นะครับ
1,500เอา1,000ก็ขายอ่ะ
1,000ก็ขาย
ใช
เอาละสินะครับ
่ <laughs> ต่อรองได้ไปต่อยอดได้คุยกับป้าไหมป้าไหมก็จะแบ่งปันได้เนาะไม้ช่วงนี้มันถูกแล้วป้าก็พอมีจำนวนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ ติดไว้2,300สัก1,500ก็ขาย เรื่องจริง
ใจเย็นเจ๊ไหมครับเจ๊ไหมเอาดีๆเอาดีๆเอาใหม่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 อันนี้นะครับสตรอเบอรี่เช็คนะครับนี่
<laughs> ขายหมด ขายหมดไงใช่ สวยมากด่างทุกใบ
ไม่ขายครับราคานี้ครับ
ขาย 1,500เลย
1,500 โอเค
ลูกค้าจะได้มารู้จักเราเยอะไงถ้าเราขายถูกอ่ะ
อันนี้ครับ อันนี้แหละครับ
ใช่เหมือนกัน
1,500ครับมีกี่ต้น
1,500มีอยู่3ต้นเลย
3 ต้นนะครับราคา1,500 หมดมาก่อนได้ก่อน
ใช่ อย่างนี้ก็500 อ่ะ
เอา 500นะครับ
ใช่ นี่ช้างขาวไซส์ตั้งแม่ก็เอา 3,500 ใช่
อันนี้ล่ะ อ๋ออันนี้ช้างขาวเหรอ อ๋อราคาเท่าไหร่นะ
ต้นใหญ่ๆเอา 3,500 3,500
3,500นะครับอู้ใหญ่มาก
บอลทองก็1,500เหรอเอา2,000พอเลยอันนี้เอา 1,500ด่างสวยๆเนี่ย
2,000 อันนี้ 1,500
อันนี้เหรอ2,500ไงสุวรรณภูมิ
2,500นะ
ใช่สวยมาก
อ๋อ
ดำอินโด เอาเท่าไหร่ดี เอา800มา
ดามิโด800
ใช่ส่วนนี้ตานีเอ้ยอะไรนะปลาปัวเอา 500
ปลาปัว 500
ใช่อันนี้ปลา นครนี้ได้2,500
2,500นะครับ
ใช่ค่ะแม่มัน50,000นะป้าซื้อมาตอนแพง ตอนนั้นน่ะซื้อต้นละ50,000ต้นละ70,000แดงอินโดก็150,000อย่างเงี้ยเจอเลยแพง
แล้วติดดอยแบบนี้ได้ทุนคืนได้อะไรไหม
ๆยังไม่ได้แต่ก็จะขยายให้เยอะกว่าเก่า คือมันหาไม่เจอหรอกคุณเพราะเราลงไปแล้ว ลงช้างขาวตอนนั้น130,000ซื้อมา3ต้น ขายได้ต้นเดียวติดมือ2ต้นเงินก็อยู่ในนั้นแหละ แต่ว่าเราก็ทำไปอีกหลายสิบปีมันก็เหมือนกับว่าเราลงทุนไว้เลยแหละ ใช่
ไม่ใช่แค่ทำแค่วันสองวันเดือนสองเดือนปีสองปี
ใช่ เราลงทุนทีเดียวเราก็ได้ขายตลอดไปแล้วขยายลูกเต้ามันอีกเยอะเพราะไม้มันออกหน่อให้เราได้
ทีเดียว ไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่กลัวเจ๊งเหรอครับ
ไม่กลัวค่ะมันเก็บกินได้ตลอด เรื่องจริงนะเนี่ย
เรื่องจริงนะครับประสบการณ์คนทำต้นไม้ปลูกต้นไม้มากี่ปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะใช่ เออโอ้ยเพิ่งทำปี64ที่กระแสกำลังตูมตูมตูมนั่นแหละ
เพิ่งเข้ามาแต่ก็ไม่กลัว
ไม่กลัว
ครับเพราะอย่างเหตุผลที่บอกก็คือแม่แล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ เราลำบากมาเยอะแล้วว่าเอ๊ะพอมาจับอาชีพต้นไม้นี่เราสบายขึ้น
แล้ว
เราดีขึ้นใช่ไหม เราก็เลยรักเขารักต้นไม้ทุกอย่างทุกชนิดเจอไม่ได้ต้นไหนที่ตัวเองไม่มีเนี่ยจะต้องซื้อกลับบ้านอย่างเงี้ย ใช่ <laughs>
แบบนี้เรียกว่าหลง
หลงเสน่ห์ไม้ด่างไม้ทุกอย่างอ่ะใช่ใช่
ไม้ด่างแล้วนะครับหลงแล้วออกยากนะครับ แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะครับไม่ยอม
ไม่ยอมแพ้ป้ามีไม้เต็มเลยที่สวนก็มีหลากหลาย ใช่
มีหลากหลายเยอะเลย
เดี๋ยวปีหน้านี่ป้าจะลงกล้วยด่าง
กะว่าจะเอาแบบทุกอย่างเลยไหม
ทุกชนิดเลยที่เป็นไม้คือชอบชอบแล้ว
พื้นที่ไม่เกี่ยงพื้นที่พออยู่
พื้นที่พอ
เหลือเฟือ
ใช่ กำลังจะ ขยายไปอีกที่นครนายกคลอง16 3 ไร่ จะลงกล้วยด่างทั้งหมด อ่า
ซึ่งเดิมทุนเราก็มีต้นแม่พันธุ์อยู่แล้ว
ใช่เรามีแม่พันธุ์แค่เราขยายให้เยอะกว่าเก่าขายได้ไม่ได้ไม่สำคัญ
เราจะไปขยาย
ขอให้ในสวนเรามีไม้ด่างกล้วยด่าง
ครับ
อ่า แล้วอีกหน่อยเนาะถ้าเกิดใครเขาอยากได้เอาขอซื้อถูกๆวันหนึ่งเราขาย2 ต้นเราก็อยู่ได้แล้วตอนที่เราแก่
อ่า
ตอนนี้เราไม่แก่เราก็ไปออกบูธออกอะไรกับเขาได้ สักวันหนึ่งเราไปไม่ได้เราก็จะมีกล้วยขาย เนาะ น่าจะดีอ่ะ
อืม
วางแผนไว้แล้ว
แล้ว แนะนำหน่อยได้ไหมครับสำหรับคนที่ตอนเนี้ยกำลังจะเริ่มต้นแล้วกันอ่ะ
ค่ะ โอ้โหเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับคนที่เริ่มต้นเพราะอะไรไม้ลงทุกตัวถูก เงิน100,000เนี่ยคุณมีความสามารถซื้อได้เยอะแยะเลย ผิดกับที่ป้าเล่นตอนแพงคือเราไม่รู้ว่าไม้มันจะถูกปีนี้ไม่งั้นป้าเก็บเงินก้อนนั้นมาไว้ซื้อปีนี้จะดีมากเลย ทีนี้เราไม่รู้เนาะเหตุการณ์ก็คือเป็นบทเรียนราคาแพงของป้าเลยนะ ใช่ บทเรียนแบบใครก็ไม่กล้ากระโดดไปทำอ่ะ จริง
เดี๋ยวผมว่า มันน่าจะ มันได้อะไรหลายอย่างอ่ะชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวป่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่เรื่องจริงได้ประสบการณ์ได้เพื่อนใหม่โอ้ยมิตรภาพที่ดีๆมีหลากหลายรู้จักกันมารู้มาสนิทกันนี่มันเป็นความสุขอันหนึ่งเลยนะ
อืม อืม
สำหรับชีวิตเราอะ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ออกมาอย่างนี้เราจะไม่รู้จักใครเลยเราก็อยู่แต่ในป่าในสวน อ่า
อ่า
ซึ่งตรงเนี้ยป้าชอบมากชอบแบบว่า ไม่เจอเพื่อนฝูงเนี้ยอู้แต่ละคนเนี่ย ระดับทั้งนั้นนะมันก็ทำให้เราอ่ะมีความสุขและดีขึ้น ใช่เขาก็ดึงเราขึ้นนะไม่ใช่เขาดึงเราต่ำลงนะ
อ่า เหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดเราไปอยู่กั่บ
ใช
คนที่เขาคิดบวกเนี้ยเราก็คิดบวกไปด้วยดึงกันไปด้วยใช่ไหมครับ
บางคนก็บอกต้นไม้ล้นตลาดไม่ซื้อไม่เลี้ยงนั่นคือเขาคิดไม่ออกไงว่าไม้น่ะมันทำลูกทำหน่อให้เราทำเงินได้เยอะแยะคือเขาไม่เปิดใจไง ใช่แต่ถ้าคนที่เขาเปิดใจนะเขาเริ่มไล่เก็บแล้วต้นไหนที่เขาไม่เอื้อมได้ตอนที่มันแพงๆอ่ะเขาเอื้อมไม่ถึงใช่ไหมพอช่วงนี้มันถูกเขารีบซื้อรีบเก็บ นั่นคือคนที่เขาคิดได้
อืม
อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนาะที่ท้อแท้เนี่ย หันมาดูต้นไม้มันก็ ดีนะ เพราะไม้ด่างเนี่ยมันต้องไปอีกนาน
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า ต้นไม้เขามีความสวยอยู่แล้วเขาก็จะขายตัวของเขาเองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ดูสิความสวยของเขาดูดิดูดิ เนี่ยอย่างไทคอนเนี่ย นี่ไม้ไทยเรานะ แต่ไซส์นี้รู้ไหมเมืองนอกต้องการนะ สวนใหญ่ๆเขาทำกำไรได้ปีหนึ่งไม่รู้กี่สิบล้าน
อืม
อย่างพวกเราเอาตาสีตาสา ทำได้เดือนละ40,000 50,000เราก็อยู่ได้แล้ว ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยไม้เนี่ย
อันนี้คือ 3,500
ใช่3,500เห็นไหม สวยมากดู ซื้อมาก็ประมาณ3,000เราขาย3,500ขายวันหนึ่งก็ได้กำไร1,000 2,000เราก็อยู่ได้แล้วเราแก่แล้ว
อืมถ้าขายไม่ได้ล่ะ
ขายไม่ได้เราก็ทำจำนวนให้เยอะ เยอะและสวยต้องมีสักคนแหละที่อยากได้ของเราอ่ะ
อืมนะครับ
ไม้เขาก็เลือกเจ้าของ
ไม้เลือกเจ้าของเนาะ
ใช่ ถ้าเขาสะดุดตาปุ๊บเขาจะซื้อทันทีเลย
อืม
อย่างต้นเนี้ยอ่ะ2,000ถ้าสมัยก่อนก็35,000นะไซส์เนี้ย
ต้นนี้2,000
ใช่เนี่ยดูสมัยนี้2,000ดูดิใหญ่มากเลย
ก้านส้มเนี่ยนะ 2,000 ขนาดนี้เนี่ย
น่า ใช่ใช่ 1,500ก็ขายได้เพราะอะไรเราเลี้ยงเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปจะขายเท่าไหร่นี่
เอาเนี่ยติดป้ายไว้2,000ถ้าเซลล์ก็1,000 1,500เห็นไหมเอาไปเซลล์ข้างหน้าน่ะของป้านั่นน่ะไม้น่ะ
โอ
ใช่
้ ต้นใหญ่มากนะครับ
ใช่ใหญ่มาก
1,000 1,500ลองโทรมาถาม
ใช่ ขายได้หมดป้าขายได้หมด
อ่า
เพราะไม้เราเองเราเลี้ยง
อืม
อย่างเงี้ยสวยๆเงี้ยดูดิ300 200ก็ขายได้เห็นไหม
อืมแล้วก็โตไวด้วยเนาะ
คือเราตัดทำจำนวนไว้แล้วอ่ะเออ
แล้วยังมีกัญชาด้วย
ใช่กัญชาก็มีนะคะ เห็นไหมเนี่ย
ต้นเท่าไหร่นี่
ต้นละ60 บาทได้ถ้าใครซื้อเยอะก็
ต้นละ 60
ลดลงมาอีก50 บาทอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ส่งด้วย
ส่งด้วย
โอเคนะครับเยอะแยะเลย
โอเค ใช่
อ่ ก็ต้องขอบคุณเจ๊ใหม่ด้วยละกันเนาะที่แชร์ประสบการณ์อะไรดีๆต่างๆ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้าง แรงผลักดันแรงบ่วกให้กับ
ใช
คนที่กำลังคิดจะเริ่มหรือว่าคนที่
ใช่ใช่
เริ่มตันๆแล้วเนาะ
เริ่มตันตัน
โอเคนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ไว้ติดต่อ
<laughs> ได้ได้ ค่ะค่ะ
ตามเบอร์โทรเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้
ใช่
ที่ให้ไว้เมื่อกี้เนาะ
ค่ะค่ะ
นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีคร
เออ ได้ ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ